ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War Chronicles กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตในวันที่ สิบสาม มาลองดูว่าเขามีอัปเดตอะไรบ้าง และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoners War Chronicles และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ในวันที่ สิบสาม นี้นะครับในการอัปเดตเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการแปลงโฉมเกมเลยก็ว่าได้นะเพราะเขาจะเอาระบบการใช้พลังงานเนี่ยเข้ามาแทนที่จำนวนรอบที่เราสามารถลงได้ต่อวันนะครับ โดยปกติพื้นฐานแล้วนะครับ เวลาเราจะลงดันเนี่ยเขาจะมีจำนวนรอบมาให้ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นพลังงานแทนนะ ในการที่เราจะลงดันอย่างไคลอสเนี่ยก็จะใช้ สิบ พลังงานต่อการลง หนึ่ง รอบ และเขาก็จะมีเพิ่มการต่อสู้แบบรวดเร็วนะครับแบบ สิบ ครั้งเข้ามา เราเลือกจำนวนการต่อสู้แบบเร็วได้นะครับหนึ่งครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้งจนไปถึง สิบ ครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ วิธีการเติบโตก็เช่นกันนะ เห็นไหมใช้พลังงาน สิบ ต่อการลง หนึ่ง รอบ แต่ในส่วนของการส่งกองกำลังเนี่ยจะใช้อยู่ที่ สามสิบ นะครับต่อการลง หนึ่ง รอบ เราก็สามารถเลือกลงตามระดับพลังงานที่เรามีได้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าไม่จำกัดจำนวนรอบแบบนี้ขึ้นอยู่กับพลังงาน ถือว่าประหยัดเพชรในการรี dungeon เนี่ยไปได้ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ อีกอย่างก็จะสามารถหาของหรือศิลาสวงสวรรค์เนี่ยได้ง่ายมากขึ้นอย่างมากเลยนะ และส่วนพลังงานนะครับที่เราจะสามารถหาได้เนี่ยนอกจากที่เราจะซื้อเพิ่มเติมโดยใช้คริสตัลแล้วนะครับก็ยังสามารถหาได้จากภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิลด์ที่เรามีส่วนร่วมหรือรับภารกิจนะครับก็จะมีให้เรารับกงล้อโชคลาภเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะได้รับเช่นกันนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับในส่วนของกิลด์ทุกๆ สัปดาห์เนี่ยถ้าเราทำศูนย์คำร้องเลเวล เก้า เราก็จะได้รับเป็นเดวิมอน ห้า ดาวจากตรงนี้เพิ่มเติมมาเดวิมอน ห้า ดาวจะหาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนต่อมาที่สำคัญนะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำ quest ซ้ำ quest ซ้ำเนี่ยก็จะถูกอัปเกรดของรางวัลให้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ อี พี ที่เราได้รับและก็เงินที่เราได้รับ แต่การทำ quest ซ้ำเนี่ยก็จะใช้เป็นพลังงานแทนนะครับ quest หนึ่ง quest จะใช้พลังงานอยู่ที่ แปด แต่ อี พี ที่เราได้รับเนี่ยก็จะเยอะมาก โดยเฉพาะฉากหลังๆ ฉากแรกๆก็ถูกอัปเกรดเช่นกันนะครับอัปเกรดตั้งแต่ฉากแรกอ่ะยันฉากสุดท้าย ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับในการอัปเดตตัวรองใน ไอ ดี เราสามารถข้ามฉากเนื้อเรื่องได้แล้ว โดยใช้กดแค่เคลียร์ฉาก การเคลียร์จะใช้เป็นคริสตัลแทนนะครับมากน้อยขึ้นอยู่กับฉากนั้นๆ อย่างฉากห้าเนี่ยจะใช้อยู่ที่ สองพัน แต่ตัวหลักต้องไปถึงฉากนั้นๆก่อนนะครับถึงจะสามารถเคลียร์ได้เนี่ยเวลากดเคลียร์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเออแล้วเราก็กดรับไปเขาก็จะเคลียร์ให้หมดถ้าตัวหลักเคลียร์ฉาก หก เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถมากดกวาดล้าง หรือกดเคลียร์ฉาก หก ได้เช่นกันนะครับนี่เลยเห็นไหมนี่เขาก็จะเคลียร์ฉาก หก ทั้งฉากมาให้เลย ที่เหลือเราก็แค่รับของรางวัลนะครับเพิ่มเติม แต่ในส่วนของ quest สำรวจพื้นที่เราต้องไปทำการเล่นเอง แต่เราก็สามารถเลือก quest ที่เราจะทำได้ อยู่ที่ว่าเราต้องการทำ quest ไหนก่อนนั่นเองนะครับและที่สำคัญต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ skill ของเลเวลบัญชีเขาก็จะเพิ่มอีก สิบหก ช่องด้วยกัน ก็จะมีตั้งแต่การเพิ่ม Attack ของ monster เพิ่ม damage ที่ monster ทำได้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของ damage ของ summoner ที่ทำได้เรียกได้ว่าก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้มากยิ่งขึ้น ทั้งถึกทั้งโจมตีมีหมดเลย อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเลือกไปอัพสายไหน เหมาะกับคนที่มีเลเวลบัญชีสูงๆก็จะอัพได้มากขึ้นนั่นเองนะครับอีกอย่างนะครับที่ผมได้ลืมไปนะครับนั่นก็คือทักษะอาชีพ ตอนนี้เราสามารถสร้างเดวิมอนห้าดาวได้แล้วนะ แต่การสร้างเดวิมอนห้าดาวเนี่ยต้องมีแปรธาตุเลเวลเจ็ดก่อนนะครับแล้วก็เศษชิ้นส่วนหรือวัตถุดิบในการใช้ในการสร้างเดวิมอนห้าดาวเนี่ยเราจะหาได้จากจู่โจมกิลและก็ศึกชิงดินแดนกิลเราจะได้เศษชิ้นส่วนเดวิมอนห้าดาวมา เมื่อครบตามจำนวนเราก็สามารถกดสร้างได้เป็นตัวเลยนะครับที่มีเปลี่ยนแปลงอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิลและก็จู่โจมกิลเขาก็จะเปลี่ยนของรางวัลจากที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเดวิมอนเนี่ยเราสามารถหาเศษชิ้นส่วนได้ เราก็จะได้รับจากกล่องพวกนี้ เมื่อเราทำการตีจู่โจมกิลถึงตามเลเวลที่เขากำหนดนะครับยิ่งเลเวลสูงขึ้นของรางวัลที่เราได้รับนะครับก็จะเยอะมากยิ่งขึ้น เป็นปกติและก็ยังมียิ่งกิลอยู่อันดับสูงนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าอันดับยิ่งสูงของรางวัลยิ่งเยอะส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นสมรภูมิร้านค้าก็จะมีเพิ่มในส่วนของชุดเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะเป็นชุดเกียรติแห่งการท้าดวลส่วนหัวจะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นส่วนประดับและอันนี้ก็จะเป็นส่วนชุดโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นชุดที่ควรต้องมีส่วนเอฟเฟกของชุดนะครับ monster สนับสนุนจะได้ def บวกสาม สี่และอย่างต่อมานะครับก็จะเป็นร้านค้าแต้มใหม่เขาเพิ่มในส่วนของการขายของเราสามารถใช้เหรียญลาฮิวซื้อได้นะแต่จะซื้อได้สิบครั้งต่อบัญชีเนี่ยครับกดซื้อไปแลกเป็นลาฮิวเลยเอาลาฮิวแลกเป็นเหรียญแต้มไม้สิ <laughs> ซึ่งแต้มไม้พวกนี้นะครับก็จะสามารถเอาไปซื้อพวกลูกแก้วพรขั้นสูงลูกแก้วพรนะครับหรือจะเป็นพวก scroll คัมภีร์เวทมนต์และของรางวัลการเล่นไอเทมฟรีรายวันเขาจะมีพลังงานเพิ่มเติมเข้ามานะครับเราสามารถมากดรับตรงนี้ได้เลยและของราคาพิเศษนะครับเป็นพวกเดวิมอนการเปิดสุ่มและอีกอย่างนะครับนั่นก็คือหอคอยนภาตอนนี้เขาเพิ่มถึงชั้นหนึ่งร้อยหกสิบแล้วซึ่งของรางวัลหอคอยนภาเนี่ยแต่ละชั้นดีๆทั้งนั้นนะครับแค่ชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบสองก็จะได้รับหีบอัญมณี ultimate เป็นระดับสูงเลยนะได้ถึงสามหีบแล้วก็ชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าได้รับเป็นสารเร่งขัดเกลาถ้าเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านี่ได้รับตั๋วข้ามนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าอัญมณี ultimate และก็นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคัมภีร์แสงมืดจะสุ่มตัวละคร สี่ถึงห้า ดาวหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยจะได้เป็นสัตว์ขี่นะครับเสือดำเวทจักรกลเป็นพาหนะสีฟ้าหน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้เรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับและก็หอคอยธาตุเนี่ยจะมีถึงหนึ่งร้อยสี่สิบด้วยกันส่วนมากจะแจกเป็นเดวิมอนห้าดาวนะครับทุกๆธาตุจากที่ผมลองดูนะฮะส่วนการต่อสู้หอคอยนภาเนี่ยยากมากน้อยขนาดไหนก็แน่นอนฮะว่าจะมีความยากพอสมควรเพราะว่า monster เนี่ยเลือดของเขาจะค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าพลังของหอคอยอาจจะไม่ได้สูงมากแต่เลือดของเขามีถึง ห้าแสนน่ะดวงแสงนี่พลัง แปดแสนหนึ่ง จินน้ำ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับอาปู แปดแสนห้าหมื่น อะไรจะเยอะไปขนาดนั้นส่วนการไต่หอคอยเนี่ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูใน part หน้านะครับว่าจะมีความยากง่ายขนาดไหนแต่จะลองลงให้ดูสักชั้นหนึ่งก่อน ดวงแสงด้วย เขาใช้เจนอสกับสวก <laughs> โอ้ รีคูดาวไป รีคูดาวไป รีแล้วยิง โลเขาหนามาก ต้องมีตัว ต่อเกาะนะครับ โลจากจินเนี่ยแหละ เกินจัด อืมแล้วก็ไปตีตัวนี้เลย วิ่งแล้วก็กลับมาตีตัวนี้นะครับ จิน ต้องมีตัวฆ่าจินด้วย ค่อยๆกระซวกไป เลือดแปดแสนก็หายวืบได้ไม่ยาก โดนต่อยปิวด้วยฮะเรียบร้อย ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาอัปเดตดูว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับเรียกได้ว่าเขาอัปเดตแปลงโฉมเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยน่าจะได้สนุกไปอีกแบบยังไงก็หวังว่าจะชอบกันนะครับฝากรบกวนกดไลค์ Subscribe กดแชร์หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม